Give me your, give me your, give me your attention, baby. Attention, baby. I gotta.
จะเอ๋ <laughs> พบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ผมจะมานำเสนอชั้นวางทีวีนะครับเมื่อคืนหลับสบายกันไหมครับ หลับสบายกันไหมครับ <laughs> เป็นชั้นวางทีวีนะครับผมแบบ2ชั้นนะครับลิ้นชักคู่นะ ความยาวนะครับจะอยู่ที่170นะครับ เซนติเมตรความลึกอยู่ที่50ความสูง40นะครับ เซนติเมตรโดยประมาณ นะ ส่วนความสูงในช่องด้านในนะครับผม ความสูงลิ้นชักด้วยแล้วความสูง ช่องชั้นที่2นี้ด้วยก็อยู่ที่17เซนติเมตรโดยประมาณนะครับผม นี่ก็เป็นชั้นวางของนะครับ วางหนังสือวางซีดี นะครับ มี2ฝั่งเลยนะครับ เป็นไม้พาราประสานนะครับผม ลิ้นชักนะ ครับ ลิ้นชักก็เก็บของได้เยอะนะ ครับผม เป็นไม้พาราประสานส่วนด้ามจับนี่เป็นงานไม้สักนะ ครับผม ก็จะมี หลุม service โยงสายไฟไว้ให้2อันนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ครับอันนี้ก็ในส่วนล่างของมันนะครับผมท่านผู้ชมนะ ผมก็จะติดขายางนี้นะครับ ถ้า สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับผมถ้ามีปัญหาหรือว่าชำรุดนะ เป็นโจปล่อยนะครับ
That is what you are. Honey, you're my golden star. And if you could make my wish come true, if you let me treasure you, if you let me treasure you, oh, oh.